เอาละตอนนี้ผมก็จะมาอธิบายให้เข้าใจ concept กันได้เร็วขึ้น เกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งการเงินของท่าน ในอภิหลักษ์ที่สองซึ่งท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัย ที่ทุกคนจะต้องสมัครนะฮะ เป็นมนุษย์ทองคำวินัยอาอายุสิบแปดปีขึ้นไปสมัครเลยนะครับ มนุษย์ทองคำวินัยคืออะไรคือท่าน ถูกมอง คือปกติท่านอยู่ในในรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีรัฐธรรมนูญไหนให้ให้คุณค่าท่านหรอกครับ นะ แต่ที่นี่ให้คุณค่าเพราะว่าเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ารัฐธรรมนูญอ่าที่นี่ให้คุณค่าท่าน มีมูลค่ายี่สิบล้านบาท มูลค่าตัวท่านยี่สิบล้านบาทนะ อ่า ทีนี้เงินยี่สิบล้านบาทเนี่ย นะครับ ต้องมีวินัยสี่สิบปีต้องแลกกับวินัยสี่สิบปีไอ้วินัยเนี่ยคือวินัยที่ท่านต้อง ทำธุรกิจธุรกรรมดูแลบริหารประเทศเออไอ้วินัยเนี่ยเพราะว่าในระบอบผมมันไม่มีการเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองไม่มีคณะรัฐบาลประชาชนทั้งประเทศเนี่ยดูแลประเทศกันเอง ซึ่งคนดีคนเก่งเขาจะได้ออกมาดูแลบริหารประเทศไง แต่ถ้ายังมีการเลือกตั้งอยู่ท่านไม่มีทางอ่ะคนดีคนเก่งไม่ได้เข้าถึงอำนาจรัฐ ประเทศเลยเสียโอกาสไปเปล่าๆแล้วทั้งประเทศเต็มไปด้วยคนเก่งคนดีคนฉลาด แต่เขาไม่มีทางเลยแต่พอไม่มีปุ๊บเนี่ยทุกคนใครเก่งอะไรเนี่ยมันจะได้เงินได้ทุนทันทีแล้วระดมทุนก็ได้ง่ายไม่ต้องไปกู้แบงค์ให้แก๊งแบงค์มันยึดทรัพย์สินเพราะเราอยู่ในระบบทุนนิยมเนี่ย แบงค์มันให้กู้นะมันก็เอาเงินเอาสัญญาที่เราไปเซ็นไว้น่ะเออมากู้นั่นแหละมันก็ไป มันไม่ได้มีเงินนะ <laughs> มันเสกเงินขึ้นมาเองอ่าแบงค์มันก็เสกเงินขึ้นมาเองเออ เสกเงินมาแล้วเราก็ใช้ถ้าเราใช้ไม่หมดมันก็ยึดทรัพย์เห็นไหมฮะอยู่ๆมันก็ได้ทรัพย์ได้ที่ดินไปอย่างเงี้ยอย่างงี้ประชาชนเสียเปรียบพูดง่ายมันปล้นเราอยู่ตลอด และพวกคนรวยเนี่ยเวลามันเจ๊งมันทำอะไรธุรกิจใหญ่ๆแล้วมันเจ๊งนะไปออกอะไรตราสารหนี้ไปทำอะไรมันอะพอมันเจ๊งปุ๊บมันก็มันไม่ยอมล้ม ถ้าล้มล้มมันฟูกนะ เออล้มมันฟูกอีก แถมเวลาแล้วก็เลี้ยงมันไปอย่างดีอีกโอ้โห กับประชาชนนี่แบบปล่อยให้ล้มตายเลยเออโอ้ยงี้มันไม่แฟร์อย่างงี้เห็นเห็นจะชัดอยู่แล้วว่า ไม่แฟร์ไม่แฟร์แน่นอนเพราะนั้น ถึงเวลาถึงการวิบัติของไอ้ไอ้ระบบการเงินแบบนี้ที่มันล้มบนฟูกอะถึงการวิบัติมัน ประชาชนชาวไทย เรานี่แหละชาวบ้านธรรมดานี่แหละนะ ชาวบ้านธรรมดาที่ผม ตั้งเป็นลัทธิ ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะเป็นลัทธิ อ่าเพราะประเทศไทยใช้ลัทธิเนี่ยเราเราใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญไง อ่าแต่เป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการ ผมก็สร้างลัทธิเหมือนกันลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิของบ้านแต่ละหลังเนี่ยต่อไปนี้บ้านจะยิ่งใหญ่ บ้านแต่ละหลังที่มีเลขที่บ้านจะยิ่งใหญ่ นะยิ่งใหญ่มี ความสูงส่งเป็นสภาเลยสภาสูงสุด เพราะคนในบ้านมีอำนาจสามดุลจากรอเจ็ดให้มาแต่ใช้กันไม่เป็นผมมาบอกวิธีใช้เนี่ยเทคนิคชั้นสูง บอกให้บ้านทั้งทุกบ้านทั้งหลังได้รู้ให้อัปเดตบ้าน ให้อัปเดตบ้านสมัครมาเป็น สภาสูงสุดของประเทศ อัปเดตบ้านโดยอยู่ใน ลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจบ้านนั้นก็จะเป็นสภาสูงสุด นะแล้วลูกบ้านมีอำนาจสามดุลอยู่แล้ว ก็มอบอำนาจสามดุลให้กับ ทีมของไอทีมของ ขบวนกู้ชาติประจักษ์สองเพื่อจะทำการกู้ชาติแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ สันติ ในยุค เอ ไอ นั่นเองนะเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องของ ของบ้านและประชาชนอะเรื่องต่อไปนี้เรื่องที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องของบ้าน กับประชาชนนะแล้วที่นี่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ กำหนดให้สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคการเมือง และเรียกว่าพรรคบ้าน เรียกว่าพรรคบ้านเพื่อมาทำกิจกรรมการเมืองนั่นเอง แล้วไปทำการเมืองโลกไปทำการเมืองโลกนะไอ้ที่เรา ที่เราสถาปนาขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ไปทำการเมืองโลกไม่ใช่ไปเล่นการเมืองเน่าๆประเทศไทยนะ การเมืองเน่าๆประเทศไทยไม่เล่นเรายกเลิกรัฐธรรมนูญไม่มีไม่มีเลือกตั้งไม่มีสสไม่มีพรรคการเมือง แต่เราจะทำการเมืองโลกเลยโดยพรรคบ้าน เพราะนั้นงานผมคนละร่องคนละแท็กคนละสนามคนละเวทีคนละเลเวลคนละมาตรฐาน แล้วเป็นการทำโดยประชาชนทำกันเองแล้วเป็นสิทธิปกติที่ประชาชนจะทำหมายว่าเป็นเรื่องปกตินะที่ประชาชนจะเฮ้ยพอแล้วเว้ยไอการเลือกตั้งมี เราเห็นตัวอย่างมันมาเยอะแยะแล้วยิ่งทักษิณมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ก็แล้วจบพอได้แล้วมัน มันเลอะเทอะมันเละเทะมันไม่มีแก่นไม่มีสารไม่มีมาตรฐาน มันโอ้โห มันเอาแต่ได้ของพวกมันมันจบได้แล้วเราก็เป็นทาสมันต่อไปมันมันจบได้แล้ว แค่ประชาชนบอกจบแค่นั้นเองไม่เอาละมาใช้มาตรฐานที่สูงกว่าเป็นมาตรฐานต้นแบบโลกเลยใช้มาตรฐานสี่พิหลักไทยดีกว่า แค่เนี้ย ประเทศไทยก็เปลี่ยน อยู่ที่อยู่ที่ อยู่ที่บ้านแต่ละหลังอ่ะประชุมลูกบ้านนั้นเฮ้ยเราต้อง ประชุม ลูกบ้านกันแล้วล่ะต้องออกมติแล้วอ่ะออกมติโดยบ้านจะต้องติดธงละ ธงสี่สี่พิหลัก ธงสี่พิหลักเนี่ยอภิหลักเนี่ยมันคือมาตรฐานใหม่ของโลกไง เราประกาศใช้สี่พิหลักเนี่ยทำการเมืองโลก นะในสี่พิหลักอภิหลักที่หนึ่งก็คือใช้ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง ซึ่งโลกยังไม่มี ประเทศไทยจะประกาศให้มีเออเขายังไม่มีแต่เราจะประกาศให้มีเพราะประชาธิปไตยสูงคือประชาชนปกครองตนเองไม่มีการเลือกตั้ง ประชาชนปกครองตนเองไปตลอดกาลเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นแหละประชาธิปไตยชั้นสูงอ่ะส่วน อันที่สองอภิหลักที่สองก็คือประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่ะอันเนี้ยมนุษย์ทองคำวินัยทำให้ท่านเป็นเจ้าหน้าที่รัฐไปโดยอัตโนมัติเพราะท่านได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครองก็ต้องดูแลตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศด้วยตัวท่านเอง นะแล้วท่านก็มีเงินทุนสำรองคนละยี่สิบล้านบาท ยี่สิบล้านบาทนี่เราจะแปลงเงินยี่สิบล้านบาท มาได้อย่างไรไอ้ตรงนี้แหละที่ผมจะมาคุย นะ คือเงินเนี่ยปกติ การจะพิมพ์เงินเนี่ยมันต้องมีทองเนี่ยมาค้ำอ่า อันนี้ทุกคนเข้าใจทุกคนรู้อยู่แล้วมีทองทำไมต้องมีทองเพราะทองไม่แปรเปลี่ยนไง มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอยู่งั้น ทีนี้เราก็ไปเชื่อทองเนี่ยว่ามันไม่แปรเปลี่ยนเออเราก็เลยมาค้ำอ่าอย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้สิ่งที่เป็นทองในโลกยุคสมัยใหม่อ่ะมันอย่างอื่นมันก็เป็นทองได้นะ ไม่แปรเปลี่ยนเหมือนกัน มีความมั่นคงของมันเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นระยะหนึ่ง ช่วงหนึ่งสมัยหนึ่งก็ถือว่ามีความมั่นคงเหมือนกัน เช่นน้ำมันนี้อันนี้ทองคำเหลว น้ำมันนี่คือทองคำเหลวปิโตรเลียมอะทองคำเหลว อ่ะส่วนกระดาษก็เป็นทองคำฟิวเจอร์ มันจะปรับราคาขึ้นลงก็ ก็อยู่ที่มันนั่นแหละ ส่วนทองคำดิจิตอลทองคำตัวเลข คือทองคำบิตคอยน์นั่นเองบิตคอยน์นี่ก็เป็นทองคำชนิดหนึ่งนะครับเพราะมันค่ามันไม่ตายมันก็เสถียรเหมือนกันไอ้ความเสถียรที่มันไม่ตายนี่แหละครับแล้วมันมันมีมูลค่าในตัวนะมันเลยเป็นทองคำเหมือนกัน เป็นทองคำดิจิตอลสรุปแล้วโลกมันมีทองคำอยู่สี่อย่างหนึ่งทองคำฟิสิกส์ก็คือทองคำจริงๆที่เป็นก้อนเราจับได้อ่าทองคำก้อนหรือทองคำแท่งนั่นเอง ส่วนทองคำที่สองทองคำเหลวก็เป็นปิโตรเลียมอ่า ทองคำเหลวก็รู้นะน้ำมันนะอ่าทองคำที่สามทองคำกระดาษซื้อขายล่วงหน้าอ่าทองคำที่สี่ทองคำดิจิตอลคือบิตคอยน์ทองคำบิตคอยน์นั่นเอง แต่ครั้นี้จะจะมีทองคำที่ห้าโลกจะต้องรู้จักทองคำที่ห้าคือทองคำวินัยนั่นเอง โดยคนไทยโดยคนไทยนะฮะโดยคนไทยนำเสนอโดยนักอนาคตศาสตร์แอดธรรมาธิปไตยเนี่ยมานำเสนอซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่ได้เรียนสูงเรียนนอกเรียนอะไรนะแต่เป็นองค์ความรู้ชาวบ้านใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วมาท้าทาย challenge ด้วยนะให้สื่อเอาภูมิปัญญาชาวบ้านของผมเนี่ยไปเทียบกับของฝรั่ง ว่าของใครมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองอะไรเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะไรเป็นที่พึ่งของมนุษยชาติในโลกใบนี้ในยุค เอ ไอ อย่างนี้เลยนะครับผมมาท้าทายอย่างนี้เลยนะ เอาละ ทีนี้ ไอ้ทองคำเราใช้ทองคำมนุษย์ไอ้วินัยเราจะเป็นเราเป็นเราจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่าท่านก็สมัครมาสมัครมาปุ๊บท่านได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยก็คือเป็นตัวรัฐบาลเลย เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วมันง่ายแล้วท่านคุมทุกอย่างแล้วใช้อำนาจสามดุลคุม ท่านใช้อำนาจสามดุลคุมนะเป็นรัฐบาลปกติแล้วรัฐบาลประเทศไทยตัวนายกมีแค่หนึ่งดุลนั่นเอง นายกมีแค่หนึ่งดุลรัฐสภามีหนึ่งดุลเออแล้วนี่มันไปคุยกันรัฐสภาได้สองดุลเมื่อไหร่นะเป็นมติ ก็ออกกฎหมายกฎหมายออก อะไรได้เลยโปรจงโปรเจกต์ได้อ่าแต่คราวนี้ประชาชนมีสามดุลเลยบ้านแต่ละหลังอ่ะบ้านแต่ละหลังเป็นสภาบ้านบ้านของแต่ละคนเป็นสภาบ้าน บ้านแต่ละหลังมีอำนาจสามดุลนะครับเออลูกลูกบ้านนะมีอำนาจสามดุล มอบให้กับขบวนกู้ชาติปักสองขบวนกู้ชาติสองก็จะจัดทีมเป็นสิบทีมเพราะอยู่ในยุครอสิบจัดทีมเป็นสิบทีมนะฮะ อ่าสิบทีมนะฮะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าไปไปดูแล้วกับสิบทีมมีใครนะเดี๋ยวผมจะมีรายชื่อบอกนะสิบทีม อ่ามีรายชื่อตอนนี้นึกจะชื่อออกอยู่อยู่อีกประมาณสี่ท่านมั้งก็ก็เชิญเลยนะครับเช่น ดรเจตโทนวนิกเชิญ เสรีพิสุทธิ์นะ อ่าเสรีพิสุทธิ์เชิญนะครับ อีกท่านหนึ่งใครอ่ะ อ่าพอจะนึก เดี๋ยวค่อยพูดทีหลัง <laughs> อันนี้เชิญมาร่วมเลยนะฮะเชิญมาร่วม เป็นขบวนกู้ชาติประตักสองเลยนะเชิญมาร่วมเลยสร้างชาติใหม่ เป็นพูดง่ายท่านจะได้อำนาจสามดุลเลย เป็นเสร็จเด็ดขาดเลยเป็นอำนาจสามดุลจัดการประเทศไทยเกลี้ยงเลยนะเป็นเสร็จเด็ดขาดในสิบทีมท่านเลือกไปเลือกทีมเราจะเอาทีมไหนนะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วมันเลยหลุดไปเลยเพราะมาอ่านรายชื่อเลยหลุดไปเลย อ๋อเรื่องเงิน เงิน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  อ่าเนื่องจากผมมีข้อมูลเยอะเป็นเป็นผู้ create อ่ะเป็นผู้ create เป็นผู้คิดนะมัน ข้อมูลมันเยอะมากนะฮะมันเยอะมากจนบางทีก็ถ้าสะดุดก็สะดุดไปแล้ว อ่าเรื่องเงินนะกำลังพูดเรื่องเงินอยู่เงินที่อ๋อจะพิมพ์เงิน จะพิมพ์เงินแล้วต้องใช้ทองคำแต่ครั้นี้เราไม่ต้องใช้ทองคำ เราใช้ตัวเราเนี่ยแหละส่งใบแสดงเจตจำนงยืนยันรับผิดชอบ สมัครยืนยันจุดยืนตัวเองสามจุดยืนนะสามจุดยืนจุดที่หนึ่งข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้ เป็นคนอยู่บ้านเลขที่นี้ สนับสนุน ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจอ่าแล้วก็เป็นสมาชิกพรรคบ้านนะแล้วก็ใช้นโยบายสี่พิหลักไทยทำการเมืองโลกเนี่ยท่านยืนยันมาจุดยืนที่หนึ่งจุดที่สองคือสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยอ่านี่แหละเพื่อจะได้ตำแหน่งของผู้ปกครองผมก็จะบริหารดูแลประเทศเองอ่าดูแลตำบลจังหวัดประเทศประเทศอ่า สมัครอันที่อันที่สามยืนยันจุดยืนที่สามก็คือในเมื่อเราเจ็ดให้อำนาจอธิปไตยมาข้าพเจ้ายังใช้ไม่เป็นเป็นเวลาแปดสิบแปดปีแล้วเสียของเสียโอกาสไปนานบัดนี้ข้าพเจ้าเกิดปัญญาอันเนื่องมาจากดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์จึงเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยเมื่อเป็นโสดาบันธิปไตยข้าพเจ้าเลยต้องออกคำสั่ง เพราะเกิดปัญญาแล้วไงเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองเองก็เลยออกคำสั่งออกคำสั่งทีนึงเนื่องจากไม่ได้ออกคำสั่งมานานออกคำสั่งทีข้าพเจ้าออกคำสั่งครั้งแรก ทำสิบปฏิวัติเลย <laughs> นี่ ออกคำสั่งครั้งแรกทำสิบปฏิวัติเลยเป็นอย่างนี้เลยมันสิบปฏิวัติมีอะไรท่านก็ไปดู ท่านอยากเข้าร่วมก็มาเข้าร่วมนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำสั่งที่สองตามมาเอาแค่อันแรกสิบปฏิวัตินี้ก่อนนะ อันเนี้ยเนี่ยส่งไปใบแสดงเจตจำนงเนี่ยทุกคนต้องส่ง ไม่ส่งไม่ได้ถ้าไม่ส่งก็ถือไม่ลงทะเบียนเมื่อไม่ลงทะเบียนท่านก็พลาดโอกาส พลาดโอกาสเป็นคนไทยตัวจริงนะท่านเป็นคนไทยปลอมแล้วจะไม่ได้โอกาสอะไรอีก เหมือนตกยุคอะ เพราะที่นี่เราในสิบปฏิวัตินี่ปฏิวัติที่สิบนี่มันเป็นปฏิวัติการรวมลาวเขมรพม่านะฮะ เพราะประเทศไทยต้องเป็นชาติมหาอำนาจตามยุครอสิบเอ็ดเป็นไทยมหารัฐ เพราะนี่ทำตามลิขิตของประเทศไงยุครอสิบเอ็ดต้องเป็นไทยมหารัฐต้องเป็นรัฐใหญ่ รัฐใหญ่ก็ต้องรวมลาวเขมรพม่ามันจึงเป็นประเทศใหญ่ขึ้นเราเป็นรัฐพุทธเป็นชาวพุทธเรารวมเฉพาะชาวพุทธ เวียดนามไม่ได้รวมนะเพราะไม่ติดเรารวมเฉพาะประเทศที่ติดกันอ่ะส่วนมาเลเราเราไม่เอาเพราะว่าเป็นอิสลามเราไม่เอานะเอาเฉพาะชาวพุทธชาวพุทธนี่รวมกันอ่ะไทยลาวเขมรพม่ารวมกันเป็นรัฐใหญ่รัฐใหม่นะเป็นแบบนี้ ส่วนเวียดนามที่เราไม่รวมกันเพราะว่า มันมันแค่ข้ามประเทศอ่ะมันผิดหลักมันเอาไปเอาเฉพาะประเทศที่ติดกัน ถ้าข้ามไปแล้วเหมือนไปบุกรุกเขาอ่ะไม่มันมันไม่ไม่ควรมารยาทไม่ดี นะ อันนี้เนี่ยที่ผมพูดมาถึงสิบ สิบนี่เพราะอะไร อ่าสิบก็เพราะว่าจะจะพูดถึงเรื่องนี้ ไอ้เงินที่ประชาชนได้คนละยี่สิบล้านบาทเนี่ยนะยี่สิบล้านบาทเนี่ย ที่นี่ fix จำนวนอ่า fix จำนวนคือต้องมีหนึ่งร้อยล้าน หนึ่งร้อยประชากรอ่ะ ประเทศไทยมีห้าสิบสองล้านนะยังขาดอยู่สี่สิบแปดล้านสี่สิบแปด